มาแล้
ไปแล้วจ้า
ว
ดูสิว่าแชมป์เก่าในนามว่าเทพศิริชัยสิงห์บางพระดอนไปไว้เมื่อวานก็รักษาแชมป์นะดูสิว่ารุ่นไม่เกินสี่สิบฝีพายเทพศิริชัยสิงห์บางพระดอนไปไว้จะสามารถรักษาแชมป์ได้หรือไม่ว่าบอกเลยว่าไอ้คู่นี้เป็นศึกภายในศึกสายเลือดของพี่น้องชาวตำบลอาสามารถอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมดูสิว่าแม่ยานางวัดศิริพุทธารามกับแม่ยานางวัดวัดวัดก็คือวัดทุ่งประชานาถดูสิว่าท่านหลวงพ่อพระครูวัชระประชานาถวันนี้วันนี้สบงจะลุกไปเป็นไฟหรือไม่ครับพี่น้อง
สบงจะลุกเป็นไฟได้หรือไม่ดูจากการออกตัวก็ดูรู้เรารู้ตับรู้ไตรู้ไส้กันพุงกันดีครับทีมงานของเทพศิริชัยสิงห์บางพนอนครับจากวัดสิริพุทธารามเจอใครไม่เจอเจอเจ้าแม่สีทองจากวัดทุ่งประชานาถเอาออกตัวกันมาตอนนี้ต่างภายต่างต่างลูกเดินลูกเดินเติมพลังกันออกมาแล้วครับพี่น้อง
เอาแล้วครับถ้าพายแบบนี้ก็ต้องบอกว่าพลิกไปพลิกมาเหมือนกล้วยปิ้งครับในเมื่อรู้ไส้รู้พุงก็บอกว่านี่แหละครับไม่น่าจะมีอะไรในกอไผ่นอกจากหน่อไม้สองหน่อในเมื่อเรือทั้งสองลำครับก็น่าจะรู้จะรู้เกมกันดีครับก็ยังดึงสโตกโยกไปพายเหนียวนึบเหนียวนึบปั๊บดึงไปตามเกมครับรู้ที่ว่าระยะเดินทางใครจะดีกว่าใครครับในเมื่อรู้กระดูกรู้เบอร์ครับรู้กันทุกอย่างครับเห็นหน้าค่าตากันดีครับก็ค่อยๆประคองครับน้ำจิตน้ำใจครับใครดีกว่าใครไว้ใครเอาไปแต่เที่ยวนี้ก็ยังก่อกลุ่มคุมเชิงครับยังเดินเกมคนมาคนละตุ๊บสองตุ๊บยังใส่คนละบัตรสองบัตรครับเริ่มจะนัวเนียนัวเนียเหมือนผัวเมียภรรยาจีบกันใหม่ๆครับแต่ดูไปดูมาเทพศิริชัยเทพศิริชัยก่อกลุ่มคุมเชิงวันนี้มาดูสิว่าพี่แป๊กกับพี่ปุ้ยพี่แป๊กกับพี่ปุ้ยจะมีอะไรวาดลายช่วงท้ายๆแต่ดูไปดูมาเจ้าแม่สีทองเจ้าแม่สีทองก็ค่อยๆไล่ตะปบไล่อัดไล่แทรกไล่แลกกันมาว่าแล้วเทพศิริชัยก็ปี้เต็มร้อยเต็มล้านแล้วจ้า
เอาละครับดูสิว่าทีมงานเจ้าแม่สีทองเจ้าแม่สีทองวัดทุ่งประชานาถเอาแล้วเจอใครไม่เจอก็ต้องบอกว่าเหลือไตจ้าต่างๆแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วเอาแล้วไว้เจ้าแม่สีทองวัดทุ่งประชานาถหลวงพ่อพระครูวัชระจะว่ายังไงในเมื่อตอนนี้ในเมื่อตอนนี้ผ่านไปแล้วประมาณครึ่งสนามก็ต้องเห็นอกเห็นใจระยะทางมันใกล้ หนึ่งพันสองร้อย เมตรดูสิว่าระบบหายใจตับไตไส้พุงใครจะดีกว่ากันว่าแล้วว่าแล้วทีมงานเทพศิริชัยสิงห์บางพระไปก็ฉีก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 หนีหนีไปแล้ว
ฉีกหนีหนีมาแล้วโอ้ยดูตามจังหวะการพายลูกเดินของทีมงานเทพศิริชัยถึงมาพนอนวันนี้ก็ถือว่าชิวชิวเฉลยเกินไม่รู้ในหัวในหัววันนี้ก็ยังไม่ได้เคาะเลยเอาเกาะกลุ่มคุมเชิงกันมาเกาะกลุ่มคุมเชิงกันมาทีมงานเจ้าแม่สีทองจะเอาจริงสตอนไหนจะเอาจริงสตอนไหนหรือว่าจะไล่ไล่กันมาเรื่อยๆเอาละเว้ยถือว่าระยะทางก็ถือว่าใกล้ถึงทุนแล้วทุนที่สามกลางทางกลายทางเอามาดูกันสิว่าทีมงานเจ้าแม่สีทองจะไล่ติดชิดเจ้าศิริชัยได้หรือไม่ได้
เอาละครับได้ไม่ได้ถ้าแบบนี้ก็ก็น่าจะรู้เกมกันดีครับก็น่าจะรู้ชะตากรรมครับในเมื่อเครื่องมันดีครับเครื่องมันแรงครับเครื่องมันแรงก็คือเทพศิริชัยสิงห์บางพระนอนไวๆครับกระนุนละครับสั่งตรงสั่งตรงจากภาคกลางครับแต่เหลือแต่เหลืออยู่จังหวัดนครพนมของเราครับนั่นก็คือนั่นก็คือสิงห์บางพระนอนสิงห์บางพระนอนหรือเทพศิริชัยส่วนเจ้าแม่สีทองก็นะครับไม่ลดละความพยายามครับยังตามเตาเราหรือครับนี่แหละครับก็บอกว่าแข่งเรือแข่งพายมันแข่งก็ได้ครับจะต้องรักษาน้ำจิตน้ำใจของกันและกันครับชุดฝีพายชะกาชะกันด้วยกันทั้งคู่ในเมื่อเทพศิริชัยรู้ตัวว่าเหนือกว่าบอกว่ายังถือไพ่ถือไพ่แต้มดีกว่าก็ค่อยๆดึงสโตกเจ้าไปพายส่วนเจ้าแม่สีทองก็ค่อยๆกดหมดไม่หมดหมดไม่หมดไล่กดมาไล่กดมาไล่กดมาเทพศิริชัยฉีกมาฉีกมาฉีกมาแต่ยังไม่ตลอดปลอดภัยในเมื่อเจ้าแม่สีทองบอกว่ายังไม่ลดละความพยายามไม่เก่งศักดิ์ไม่เก่งสีไม่เก่งบารมีว้าวครับว้าวสู้แล้วสู้ไม่ไหวครับก็ต้องปล่อยเรือเทพศิริชัยครับตัวจริงเสียงจริงครับเข้าเส้นชัย
เส้นชัย
ครับก็กลับขอบพระคุณมากๆครับเรือทั้งสองลำ นั่นก็คือร่องน้ำที่สองเรือเทพศิริชัยสิงห์บางพระนอนไวๆกับเรือที่อยู่ร่องน้ำที่ที่สามนะครับเรือเจ้าแม่สีทอง ผลการแข่งขันรอสักครู่ครับ รอยืนยันจากคณะกรรมการผู้อันทรงเกียรติ